ดูนะครับว่าสิ่งแรกที่พี่โปโตกเขาเจอผมแล้วเขาจะทำอะไรคอยดู อันนี้คือชาหมักใช่ไหมพี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบัณณพัฒน์Tangpaiboon ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมกำลังจะไปงานเลี้ยงนะครับ งานเลี้ยงสิ้นปีนะครับ ซึ่งภารกิจวันนี้เนี่ย คือผมจะไปเจอแขกคนหนึ่งที่มาร่วมในงานเลี้ยงของเราคือพี่โปนะครับ พี่โปดรวานิชโปเต่านิชของเรานั่นเอง พี่คนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเท้าความก่อนนะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย เขาผมรู้จักเขามาตั้งแต่ผมอยู่ม.1นะพอผมอยู่ม.1เนี่ยเขาก็อยู่ม.2นะครับ พอผมอยู่ม.2เขาก็ อยู่ม.3พอผมอยู่ม.3เขาก็อยู่ม.3นะครับ นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เราก็อยู่ชั้นเดียวกันมาตลอดเลยนะครับ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะครับ ที่พี่โปเขาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีมานี่นะครับ ไม่ต้องบอกว่ากี่ปีมาเดี๋ยวจะดูแลวนานเกินไป คือตั้งแต่เด็กเนี่ย เวลาพี่โปคนนี้เวลาเขาเจอผมเนี่ย เขาก็ จะต้องตบหัวกระบาลผมทุกครั้งเลยนะครับ แล้วเวลานี้มันผ่านไปหลายสิบปีมากแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้เนี่ย ผมไปเจอพี่โปเนี่ย วันนี้เขาจะตบกระบาลผมหรือเปล่า เราตามไปดูกันเลยนะครับตอน
มาดูกันว่าสิ่งที่เราพูดกันตะกี้นี้จะเป็นความจริงหรือเปล่าครับ
พูดอะไรบอกมานะ
นี้พี่สองนะครับ หัวหน้าใหญ่ของเรา
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
อันนี้พี่เป้นะครับนี่พี่โบ้นะครับ
แล้วตกข้อ
ดูนะครับว่าสิ่งแรกที่พี่โปตกเขาเจอผมแล้วเขาจะทำอะไรคอยดู มาดูนะดูนะตะกี้นี้ผมพูดไว้ยืดยาวเลยนะดูนะมันจะเป็นจริงหรือเปล่า ตามมาดูกัน สอเดี๋ยวสอถือไว้อย่างงี้นะ แล้วเดี๋ยวดูนะ ตามไปดู
โบราณที่สุด
เอาไปไหนละ
ห้องน้ำ
วานิชโปตกวานิช
เยี่ยวเข้าไปเลยเข้าไปเลย เนี่ย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เนี่ยเข้าไปเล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 ย
นี่ก็ไม่กล้องเขาเอง
อันนี้ไม่
ถ่ายตั้งแต่รถแล้ว ถ่ายตั้งแต่รถแล้ว
ตั้งใจ
เลยอ่ะ
อันนี้ไม่ดี
เดี๋ยวมาดูกันว่าโปโต
นี่เลย จบแล้วภารกิจเรานี่โดนตกแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นงานเลี้ยงปลายปี นะครับโอ้โหเรามีอาหารแนะนำเอ้ยสวัสดีแอน คือเรามีชาหมัก อันนี้คือชาหมักเนี่ยพี่ โดน <laughs> นะ ครับสรุปอยู่กับพี่โปในเวลาไม่กี่นาทีนะครับผมก็โดนตบหัวกระบาลไป4ทีและโดนเตะไป1ทีนะครับก็มีความสุขกันไปนะครับเป็นอย่างนี้มา30กว่าปีแล้วเกือบ40ปีแล้วก็เจอกันก็ยังมีความสุขอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังไงก็ ขอลาท่านผู้ชมไปนะครับสวัสดีปีใหม่ ขอให้โชคดีกันทุกคนปี2564นะครับ